สุ่มเฮียไรเนี้ย สุ่มก็ได้อีกควาย กูได้มิกกี้เมาส์อันเล็กหรอเนี่ย ถ้ากูได้มิกกี้เมาส์อันเล็กหรอเนี่ย กูได้มิกกี้เมาส์อันเล็กหรอเนี่ย
ได้ภูเขาไฟระเบิด
ได้แท่งหมาป่าเดียวดาย แล้วมึงล่ะ
เออมอมอม ได้ กี้เมาส์อันเล็ก
อี อี ดอก อีมา